สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับจะมีอยู่สองสูตรนะครับเทียบชนกัน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ ส่วนอนาคตเราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้หรือเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับมาฝึกสมองกัน ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไรนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เทียบชนก่อนนะครับสองสูตรเมื่อเทียบชนกันแล้วมี ชนกันกี่ตัวนะครับงวดแรกนะครับ เราจะเริ่มจากงวดแรกนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจะมีสองสูตร สูตรที่หนึ่ง สูตรนี้นะครับจะเข้ามางวดแรกตั้งแต่งวด เจ็ดแปดเจ็ดนะครับออกเจ็ดแปดเจ็ดสถิติสูตรนี้จะมีผิดหนึ่งงวด ส่วนอีกหนึ่งสูตรที่เราจะมาเทียบชนนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกห้าเจ็ดเก้านะครับ ก็เลยเทียบกัน จากงวดที่ออกห้าเจ็ดเก้านะครับสถิติของสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับตัวเลขสี่ตัว งวดแรกเทียบชนกันแล้วชนกันที่เลขห้ากับเลขหกนะครับ ผลรางวัลที่ออกห้าเจ็ดเก้านะครับตัวที่เข้ามานะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อย คือเลขห้านะครับ งวดแรกเทียบชนกัน งวดต่อมานะครับเทียบชนกันแล้วชนกันที่เจ็ดเก้าศูนย์นะครับสามตัวนะครับงวดนี้ผลรางวัลที่ออก เก้าเจ็ดสองนะครับ หลักร้อยคือเลขเก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับชนกันตัวเดียวนะครับผิดนะครับงวดนี้ผิดเพราะว่าหนึ่งสูตรผิดนะครับตัวชนก็จะผิดนะครับงวดนี้นะครับสูตรนี้ผิดงวดที่ออก แปดหกหนึ่งนะครับแปดหกหนึ่งงวดนี้ผิดนะครับ งวดต่อมานะครับชนกันห้าโทษทีสาม ห้า หกนะครับสามตัว ผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหลักร้อยตัวที่เข้ามาคือเลขห้า งวดต่อมานะครับชนกันสามตัวนะครับห้าสี่เจ็ด ผลรางวัลที่ออก เจ็ดสองห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดหลักร้อย งวดต่อมานะครับชนกันสองตัวนะครับงวดนี้สองกับห้าผลรางวัลที่ออก สองหกหนึ่งครับตัวที่เข้ามาหลักร้อยคือเลขสอง งวดต่อมานะครับชนกันสองตัวนะครับหกกับเจ็ดผลรางวัลที่ออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ตัวที่เข้ามาหลักร้อยคือเลขเจ็ด งวดที่ผ่านมานะครับ ชนกันสองตัวนะครับ สี่กับเจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออกสี่เจ็ดห้านะครับหลักร้อยที่เข้ามาคือ เลขสี่ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับของงวดนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนตัวไหนจะเป็นตัวชนนะครับ เรามาดูสูตรคร่าวๆนะครับงวดแรกสูตรนี้เข้ามาก่อนนะครับ แต่เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอามาเทียบชนเอานะครับงวดแรกเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสี่เจ็ดศูนย์สามหกผลรางวัลที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้สาม หก เก้า สอง ห้าออกสอง เจ็ด สอง หลักร้อยนะครับคือเลขสอง บวกกันแล้วได้หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับออกห้า เจ็ด เก้า หลักร้อยคือเลขห้า บวกกันแล้วได้เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้าออกเก้า เจ็ด สองนะครับหลักร้อย คือเลขเก้า งวดนี้ผิดนะครับศูนย์ สาม หก เก้า สองออกแปด หก หนึ่งนะครับผิด งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับเก้าบวกสี่บวกศูนย์เป็นสิบสาม สาม หก เก้า สอง ห้านะครับ ออกห้า หนึ่ง เจ็ด หลักร้อยตัวที่เข้ามาคือเลขห้า งวดต่อมาหนึ่งบวกสี่บวกศูนย์นะครับห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ออกเจ็ด สอง ห้านะครับหลักร้อยคือเลขเจ็ด ห้าบวกสี่บวกศูนย์นะครับเลขเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับออกสอง หก หนึ่งหลักร้อยคือเลขสอง หนึ่งบวกสามบวกสามได้เจ็ด เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับออกเจ็ดห้าศูนย์ หลักร้อยนะครับคือเลขเจ็ด หนึ่งบวกสี่บวกหกนะครับ เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามของงวดที่ผ่านมานะครับ สี่เจ็ดห้านะครับผลรางวัลที่ออกหลักร้อยคือ เลขสี่ อันนี้เป็นสถิติของสูตรนี้นะครับ งวดนี้นะครับหนึ่งบวกแปด เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับงวดนี้ของสูตรนี้ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับหลักหมื่น บวก หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสามตำแหน่ง หลักหมื่นร้อยหน้าคอหนึ่ง โทษทีครับหลักหมื่นหน่วยหน้าคอหนึ่ง ร้อยหน้าคอสอง ถ้ามีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับเรามาดูสูตรที่สองนะครับที่เราจะมาเทียบชนกันดู สูตรนี้ สี่ตำแหน่งนะครับบวกกันงวดแรกห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้านะครับตัวแรกลบหนึ่ง บวกสองแล้วก็บวกหนึ่งนะครับห้า สี่ หก เจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออก ห้า เจ็ด เก้า หลักร้อยนะครับคือเลขห้า งวดต่อมานะครับ แปดบวกหกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับแปด เจ็ด เก้า ศูนย์ผลรางวัลที่ออกเก้า เจ็ด สอง หลักร้อยคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้หก ห้า เจ็ด เก้า หก ห้า เจ็ด แปดนะครับหก ห้า เจ็ด แปดผลรางวัลที่ออก แปด หก หนึ่งนะครับหลักร้อยคือเลขแปด งวดต่อมานะครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่นะครับสี่ สาม ห้า หกนะครับออกห้า หนึ่ง เจ็ด หลักร้อยคือเลขห้า งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้านะครับได้ห้า สี่ หก เจ็ดนะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ผลรางวัลที่ออกเจ็ด สอง ห้าหลักร้อยคือเลขเจ็ด งวดต่อมาห้าบวกห้าเป็นสิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม สาม สอง สี่ ห้านะครับผลรางวัลที่ออกสอง หก หนึ่ง หลักร้อยคือเลขสอง งวดต่อมานะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบห้า ในห้า สี่ หก เจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออกเจ็ด ห้า ศูนย์ หลักร้อยคือเลขเจ็ด ของงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์บวกสี่บวกหกเป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้า ห้า สี่ หก เจ็ดนะครับออกสี่ เจ็ด ห้า หลักร้อยคือเลขสี่ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับสูตรนี้สี่ตัวยังไม่ผิดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดของงวดนี้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะครับได้เลขเก้า ตัวแรกให้ลดนะครับลดหนึ่ง ได้เลขแปดนะครับแล้วก็ บวกสองนะครับ แปดบวกสองได้สิบนะครับคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับสูตรนี้ ตัวไหนจะมานะครับถ้าเรามาเทียบกันนะครับสองสูตรตัวที่ชน เลขเก้าไม่มีนะครับมีเลขแปด เลขศูนย์ไม่มีมีเลขหนึ่ง ชนกันสองตัวนะครับเลขแปดกับเลขหนึ่ง งวดนี้ชนกันสองตัว ชนกันที่เลขแปด และก็เลขหนึ่งนะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ ของงวดวันที่ สิบหกกันยายน หกสี่นะครับเรามารอลุ้นกันนะครับว่าตัวไหนนะครับจะมาในตำแหน่งของหลักร้อยของสูตรนี้นะครับสองสูตรเทียบชนนะครับ สถิติก็ แปดงวดจะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ งวดที่ผิดนะครับคืองวดนี้หนึ่ง สอง สามผิดนะครับแล้วก็งวดที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ งวดนี้เรามารอลุ้นนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรหลักร้อยบนนะครับชนกันที่เลขแปดกับเลขหนึ่งนะครับจะมีมาไหมท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียง หลักสถิตินะครับ ส่วนอนาคตเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องรับชมอย่างมีสติและวิจารณญาณนะครับในแต่ละท่านนะครับที่จะนำไปใช้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านจง โชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ